สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นระดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ได้เป็นตัวท็อปสุดของ Toyota Altis กันเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ body เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 585,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่นะคะ คุณลูกค้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ2ชั้นแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ทะเบียนนี้เลยนะคะ 8927 นะคะในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ได้เป็นไฟลูกแก้วมาแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ daytime running light นะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ได้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแล้วก็กระจังหน้านะคะ จะได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2021 นะคะ ได้แม็กรมดำนะคะ ได้แม็กขอบ 16 นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ คุณลูกค้าได้ยางปี 2021 ทั้ง 4 ล้อเลยนะคะในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คาดด้วยโครเมียมนะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มือจับด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ขอบด้านหลังก็จะได้เป็นขอบโครเมียมนะคะคุณลูกค้านี่เลยนะคะ เป็นขอบประตูนะคะ จะได้เป็นขอบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงฮุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ขอบด้านหลังของเขานะคะ ก็จะได้เป็นแบบโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ เป็น Corolla Altis นะคะ 1.8V นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นบอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ นานๆทีจะเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยนะคะ ตอนนี้เพชรยนต์นะคะนำเข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงปักหมุดเบอร์โทรไว้ให้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ ราคาถูกนะคะ ตัวท็อปนะคะรถขายดีนะคะ ช่วงล่างแข็งแรงนะคะ แนะนำเป็นอัลติสคันนี้กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้ามาติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดสีเทานะคะ คุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สีเทาแล้วก็ข้างล่างนะคะ จะมีช่องใส่เอกสารแล้วก็ใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้า เลขไมล์เดิมแท้จากโรงงานนะคะ วิ่งอยู่ที่ 99,000 เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้า มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็กระจกพับไฟฟ้านะคะสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับนะคะจอทัชสกรีนนะคะ ใส่เครื่องเล่น CD USB ได้นะคะ แล้วก็ได้เป็นแอร์นะคะออโต้นะคะ เกียร์ออโต้7 speed นะคะ ตรงกลางนี่เลยนะคะเขามีที่วางแก้วให้อีก 2 ใบนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะ นี่เลยนะคะ สามารถเลื่อนนะคะ แบบปรับไฟฟ้าได้นะคะ สำหรับคันนี้นะ แล้วก็มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ก็ด้วยนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้า มีแอร์แบ็กรอบคันเลยทีเดียวนะคะ ถึง 7 ใบกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะลูกค้า บอกได้เลยว่าออปชั่นของเขาครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ คุณลูกค้านั่งได้หลายคนเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ นี่เลยนะคะเขามีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่นะคะสำรองมาให้นะคะ แล้วก็เป็นพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ มีม่านบังแดดมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ยังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่เลยมีที่พิงแขนนะคะ แล้วก็ที่ใส่แก้วน้ำมาให้นะคะ ตัดด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะรถใช้งานตัวท็อปสุดของ Toyota Altis นะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้กันเลยนะคะริ้วรอยต่างๆนะคะ เราเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ไฟติดทุกดวงนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ พื้นที่ภายในกว้างขวางน่าใช้งานสดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis 1.8V นะคะ ปี 2018 คันนี้นะคะ ได้เลขไมล์น้อยๆนะคะ แล้วก็ได้ตัวท็อปสุดของ Toyota Altis เลยนะคะ คุณลูกค้าแนะนำคันนี้เลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยนะ มาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างน็อตเดิมสีเดิมไม่ถลอกนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยสีเทานะคะ แล้วก็มีช่องนะคะใส่ขวดน้ำแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ ตรงด้านล่างของเขานะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้นะคะ พื้นที่ ที่เก็บสัมภาระนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือนะคะ คุณลูกค้าแม่แรงนะคะ รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางซีลก้านมะพร้าวนะคะ คุณลูกค้ายางเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สังเกตเลยว่าริ้วรอยต่างๆ ด้านหลังของเรานะคะ มีการเก็บรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ ยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าดูในส่วนของตัวน็อตนะคะน็อตเดิมสีเดิมสีเดียวกับตัวน็อตเลยนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมนะคะ สีเดิมนะคะ ไม่เคยขยับออกจาก ตัว ตัวรถเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะได้กล้องถอยหลังไฟ2ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะคุณลูกค้า8927นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถราคาถูกผ่อนสบายตัวท็อปสุดของ Toyota Altis นะคะแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะสังเกตได้จากตัวน็อตนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมสีไม่ถลอกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะรอยแต้มสีนะคะจากจุดน็อตนะคะเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ
มาค่ะ
แบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานเลยนะคะตรงคานสังเกตจากรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะจุกยางนะคะตัวน็อตนะคะไม่เคยไขออกจากที่เลยนะคะรอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะขนาด 1.8 นะคะภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะมาดูในส่วนของน็อตแก้มซ้ายแก้มขวากันบ้างนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้า แล้วก็ซีลต่างๆเลยนะคะสติกเกอร์มอกนะคะคุณลูกค้ารถของเรารับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เรามี warranty จากบริษัทอีก30วันด้วยนะ จะมีการเช็คของเหลวทุกอย่างให้กับคุณลูกค้านะคะแอร์ไฟแบตเตอรี่ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจ
เป็นค่ะ
Toyota Altis นะคะ 1.8V นะคะปี 2018 คันนี้นะคะได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะเลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 99,000 เท่านั้นเองนะคะเพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 585,000 บาทนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะเบอร์พิงนะคะ082นะคะ7043253นะคะเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่1นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย68แยก1นะคะเรามี2สาขานะคะติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย95นะคะคุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้ามีรถให้เลือกมากกว่า350คันเลยนะคะและลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่ออัปเดตรถคันใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะแล้วพิงจะมารีวิวรถคันไหนให้คุณลูกค้าดูนะคะก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ